ในลักษณะข้อมูลลักษณะอย่างเนี้ยทุกคนได้สร้างบารมีส่วนตัวไว้แล้วในอดีต แต่ก็ไม่ทราบว่าสร้างมาอย่างไร แต่ถ้ายุคนี้สมัยนี้ ถ้ามีพระพุทธเจ้า มาเชี้แนะอุบายบารมีของเราให้ได้รู้ได้เห็น เราหลายคนในยุคนี้สมัยนี้จะเป็นพระอริยเจ้ามากทีเดียวแหละ มากทีเดียว ทั้งพระทั้งฆราวาสด้วย แต่ไม่มีก็ว่าในยุคนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอธิบาย ให้เราฟังให้ใครฟังว่า คนนี้เคยสร้างบารมีอย่างนี้ควรจะเริ่มต้นการปฏิบัติในอุบายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่มีใครบอกให้ เราจึงแบบสุ่มเดาไป บางคนไม่สุ่มซะเลยอะไรกันเนี่ย ทางสติปัญญาไม่มีอุบายทางปัญญาเลยมีแต่ทำสมาธิอย่างเดียวอย่างเดียวเท่านี้ ทีนี้การทำสมาธิอย่างเดียวเท่านี้ ไปหาสื่ออุบายในการบารมีตัวเองไม่ได้ มันจึงเหมือนกันกับภิกษุสามสิบรูปที่ว่ามา เพียงไปทำสมาธิจิตสงบเป็นญาณเป็นฌานมาแล้วก็มีความสุขกายสุขใจ อำนาจของฌานก็บังคับ มันก็ว่ากลบราคะตัณหาไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้น นี่คือการสมาธิ ยิ่งทำสมาธิมากเท่าไหร่ปัญญาก็หมดไปเท่านั้นหมดสภาพไปเท่านั้นมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดเวลา แต่ละวันแต่ละคืนมันเยี่ยมแย่มแจ่มใสในความสุขอย่างนี้ตลอดไป ถ้าเป็นอย่างนี้เอาปัญญาอะไรมาคิดอ่ะมันไม่คิด ไม่คิดเลย นี่ก็ว่าในข้างพุทธกาลพระพุทธเจ้าในข้างรู้ได้ว่า คนยุคนั้นสมัยนั้นเป็นพระอริยเจ้ามากๆเพราะเรื่องเหล่านี้ พระพุทธเจ้าสกิด คนฟังในหลายคนว่าคนนั้นสมควรก็ถือที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ ผู้บรรลุผู้สมควรจะบรรลุเป็นมรรคผลพระโสดา ก็รู้จัก ผู้นี้จะบรรลุมรรคผลสกิทาคาก็รู้ผู้นี้จะบรรลุมรรคผลอนาคาก็รู้ผู้นี้บรรลุมรรคผลพระอนาคา Arahant ก็รู้นี่ แต่ผู้จะบรรลุธรรมแต่ละ คนละคนนั่นแหละเนี่ยต้องมองว่าคนนั้นสร้างบารมีมาอย่างไร จะนำสื่ออะไรให้เขาคิดได้ ให้เขาสำนึกว่าบารมีเขาสร้างมาอย่างนี้ได้ พระเจ้าต้องให้ ข้อมูลเขา พอเขาข้อมูลเนี่ยเขาก็อธิบายตามนั้นเลย ก็เหมือนกันกับจนในบรรทุกเลย เป็นมาเพื่อจะหาสื่อให้มันตรงประเด็นที่เราสร้างบารมีมานะมันไม่ตรงกันสักที มันหลบกันไปหลบกันมานั่นแหละ มันไม่ตรง กับบารมีของที่เราสร้างมา เราจึงไม่ได้ไง แต่ถ้าผู้ท่านได้ทำไมจึงได้ล่ะก็สุ่มเดาเหมือนกันนะ เดาไปสุ่มไปเดาไป มันเหวี่ยงแหไป ปลาไม่ได้บ่อนไม่ได้เห็นตัวแล้วก็เวียงไปเวียงมาเอาไปมาก็ไปถูกให้ได้ เนี่ยเป็นโชคดีไป ผมเหมือนกับว่าบางคนนะจะตายอยู่แล้วนะหมอบอกเลยว่าคนนี้มะเร็งแล้วนะ สองเดือนสามเดือนตาย ขนาดหมอพยากรณ์นะสองเดือนท่านเดือนตาย แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาพยายามกินยาแบบสมเดาเหมือนกัน กินไปกินมายานั้นบ้างยานี้บ้างก็หายกับหลายคนเช่นเดียวกัน ก็หายมีมีเยอะเหมือนกัน ยาประจำบ้าน แต่เมื่อมาถามหายมาแล้วหายเพราะยาอะไรไม่รู้ ไม่รู้เช่นเดียวกัน บางคนก็รู้อีกแหละ กินยานี่มันถูกหายไปก็มี นี่ก็ว่าสุ่มเดากินยาไปตามภาษาชาวบ้านก็หายได้บางคนบางคนก็ไม่หาย ไม่หายเพราะอะไรเพราะไม่สุ่มเดายาไม่ถูกนั่นเอง สุ่มยาเดาไม่ถูกก็เลยเลยไม่หาย คนที่สุ่มยาถูกก็หายได้ อันนี้เหมือนกัน เราภาวนาปฏิบัติเราสุ่มเดาบารมีตัวเองเก่าได้ไหม จะสุ่มเดาได้ไหมแต่ก่อนเราสร้างบารมีมาอย่างไร แต่ก่อนเราทำเหมือนเหมือนผ้าไหมเหมือนพระจุลปันถกไหม หรือแต่ก่อนมาเราบารมีเราสร้างมาแบบไหนแบบพระยสกุลบุตรไหม เราไม่รู้